มาวันนี้พากินมะขามป้อม พริกเกลือยั่วๆมะขามป้อม ลูกใหญ่แบบเอฟ ดูดิเขาปลูกได้ไงอ่ะลูกใหญ่เบ้อเร่อเลย ฮอต พริกเกลือสักหน่อย อืม เอาวัยรุ่น อืมอร่อย อืม อืม ดูดูท่าดูท่าอือหือ ท่ากินมะขามป้อม ลูกใหญ่มากเลยเขาปลูกได้ไง วิตามินซีเยอะเนี่ยมะขามป้อม